อาทิตย์ก่อนนะครับก็ขับรถอยู่เห็นเบอร์โทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์ต่างประเทศนะครับก็คิดว่าน่าจะใช่แหละมิจฉาชีพก็เลย นึกสนุกนะครับคุยเล่นกับเขาไปแต่ก็นึก character อื่นไม่ออกนะครับจะปลอมตัวก็เลยนึกถึงไอ้อ้ำนะครับตอนเล่นผู้กองยอดรักก็เลยคุยกับเขาด้วยเสียงนี้ไปเรื่อยๆทำเป็นตาสีตาซ่าไม่รู้เรื่องไปนะครับแต่ว่าเพิ่งมานึกออกว่ามีกล้องติดอยู่ในกระเป๋าเป้นะครับก็ตอนคุยไปประมาณ สามสี่ นาทีแล้วนะครับเขาหยิบกล้องออกมากดอัดนะครับพอโทรศัพท์ก็ใช้คุยกับมันอยู่ก็ถ่ายไม่ได้อะเนาะก็ไปลองดูครับว่ามันเป็นยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ลุงลุงป้าน้าอานะครับถ้าเจอมุกนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าเนี่ยมิจฉาชีพนะครับมาบอกว่าเราไปเปิดบัตรเครดิตทิ้งไว้ไปชมกันครับ
แล้วผม
คุณพอจะมีปากกาและกระดาษ ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้ข้อมูลเบื้องต้นนี้ไปให้คุณเนี่ยจดข้อมูลในส่วนนี้ไว้เป็นหลักฐานของทางคุณไว้ทำการแจ้งความกับทางเจ้าที่นะครับ
แล้วผมต้องไปต้องไปจะต้องไปแจ้งที่สอนอไหนอะครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูให้ว่าบัตรใบนี้มันเปิดขึ้นที่สอนอที่ส่วนไหนนะครับ
โอ้ตายแล้วสิยุ่งเลยอยู่ดีๆก็เป็นหนี้ตั้งเก้าหมื่นกว่าบาท
อ่าบัตรใบนี้นะครับถูกเปิดขึ้นที่สาขาสองศูนย์ศูนย์แปดห้าสี่ซึ่งเป็นธนาคารกรุงไทยสาขาย่อยบิ๊กซีจังหวัดลำพูนนะครับ
ฮะแล้วผมต้องเดินทางไปลำพูนแล้ว
อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวคุณถือสายรอสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมให้ทางหัวหน้าผมเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้คุณฟังดีกว่าว่าจะสมควรทำยังไงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งผม อ่าบางอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้เดี๋ยวให้ทางหัวหน้าผมอธิบายให้นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
In six hundred meters, keep left.
ดิฉันนางสาวธิดาพรกทิมานะคะ ไม่ทราบว่าเมื่อสักครู่น้องพนักงานมีการเรียนแจ้งข้อมูลอะไรคะทราบบ้างคะ
เขาก็บอกว่าผมต้องผมเป็นหนี้บัตรเก้าหมื่นกว่าบาทที่ทั้งที่ผมไม่ได้เปิดธนาคารกรุงไทยเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าต้องไปต้องไปแจ้งความที่สอนอที่เกิดเหตุแล้วมันเขาบอกว่าจังหวัดลำพูนแล้วนี่ผมต้องเดินทางไปจังหวัดลำพูนเลยเหรอครับ
อ๋อ ในส่วนตัวนี้นะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทาง คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ทางธนาคารมี การ
Continue for three kilometers.
นโยบายทำการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ เป็นการช่วยเหลือของทางธนาคาร ในกรณีผู้โดนแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวมาทำการเปิดใช้งานหรือว่าทำธุรกรรมการเงินนะคะ
แล้วแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่าคือในส่วนค่ะคุณลูกค้าพอจะมีกระดาษกับปากกาไหมคะทำการจดข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อใช้ในการแจ้งความเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ แล้วตรงนี้มียอดค้างชำระเท่าไหร่ตรงนี้คุณลูกค้าจำได้หรือเปล่าคะ
จำไม่ได้ครับเขาบอกว่าเก้าหมื่นกว่ากว่าเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้อะครับ
ค่ะ ยอดค้างชำระค่ะ
ครับผม
เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้ ครับ อันนี้ผมไม่ต้องรับผิดชอบแน่ๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ และตรงนี้ทางเราไม่ได้เข้ามาติดต่อหรือว่ากล่าวหาว่าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนเปิดใช้งานหรือว่าในส่วนตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าต้องมารับผิดชอบยอดค้างชำระในส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าเข้าใจใช่ไหมคะ
คือผมผมไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ คือในส่วนตรงนี้ทางเรานะคะ คุณลูกค้าก็เพิ่งทราบพร้อมกับคุณลูกค้านะคะ ว่าในส่วนตรงนี้คุณลูกค้ามีการโดนแอบอ้างนำข้อมูล มาทำการเปิดใช้งานบัตรเครดิตนะคะค่ะ เพราะในส่วนตรงนี้ทางเราขออนุญาตให้คุณลูกค้าให้ความร่วมมือกับทางเรา เพื่อทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าวันเวลาดังกล่าวบุคคลใดนำข้อมูลของคุณลูกค้ามาทำการแอบอ้าง หรือว่าทำการสวมสิทธิ์ในการเปิดใช้งาน และพนักงานท่านไหน หรือว่าบุคลากรท่านไหนเป็นคนอนุมัติออกไป อนุมัติออกไปได้อย่างไรนะคะ และในส่วนตรงนี้คุณลูกค้าสามารถฟ้องร้องค่าเสียหายกับทางด้านพนักงานที่มีการอนุมัติออกไปได้นะคะ
ครับแล้วแล้วแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะใน อ่ะค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าเขียนสถานที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ สถานที่เกิดเหตุนะคะ ธนาคารกรุงไทย สาขาบิ๊กซีเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนค่ะ
ธนาคารกรุงไทย สาขาอะไรนะครับ
สาขาบิ๊กซีเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนค่ะ
สาขาบิ๊กซี เมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ครับผม
ค่ะ ในส่วนตรงในส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทางธนาคารจะทำการเปิดระบบร้องทุกข์ผ่านโอเปอเรเตอร์ของธนาคารกรุงไทย ให้กับคุณลูกค้าได้ทำการแจ้งความกับสภ.พื้นที่เกิดเหตุ เป็นการแจ้งความผ่านทางสายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และในส่วนตรงนี้ถ้าหากว่ามีทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรรับสายให้คุณลูกค้านะคะ แจ้งความตามความเป็นจริง โดยการที่คุณลูกค้าแจ้งว่าตรงนี้นะคะ โดนแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวมาทำการเปิดใช้งานบัตรเครดิต โดยที่ไม่ได้ยินยอมนะคะ ในส่วนตรงนี้คุณลูกค้าเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
ค่ะ และในส่วนตรงนี้ให้คุณลูกค้านะคะทำการนำข้อมูลที่ทางดิฉันให้ทำการจดไปเมื่อสักครู่ทำการแจ้งความได้เลยนะคะ ถ้าตรงนี้เข้าใจแล้วทำการถือสายรอ ไม่ต้องทำการวางสาย รอจนกว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรรับสายค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาพรยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ศูนย์บริการประชาชน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอดสายการสนทนาได้มีการบันทึกเสียง โปรดถือสายรอสักครู่ ขณะนี้ระบบกำลังโอนสาย ศูนย์บริการประชาชน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอดสายการสนทนาได้มีการบันทึกเสียง โปรดถือสายรอสักครู่ ขณะนี้ระบบกำลังโอนสาย
สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนครับ ติดต่อเข้ามาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรหรือเปล่าครับ
เออแจ้งเรื่องที่มีคนเอาบัตรประชาชนผมไปไปเปิดบัตรกรุงไทยอะครับฮัลโหล
ครับผมเหตุเกิดที่ไหนครับ
เขาบอกเขาบอกผมว่าเกิดที่จังหวัดลำพูนนะครับ
แล้วตัวผู้เสียหายอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ผมอยู่จังหวัดนครปฐมครับ
อยู่นครปฐมแล้วข้อมูลเขาให้ข้อมูลอะไรบ้างมีไหมข้อมูลในการแจ้งความ
เขาให้ข้อมูลเลขบัตรนะครับแล้วก็วันที่มิจฉาชีพมันเอาชื่อผมไปเปิดบัตรนะครับ
ครับผมมาเดี๋ยวแจ้งข้อมูลให้ทราบด้วยครับมีข้อมูลอะไรบ้าง
เขาบอกว่าไปเปิดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา
บิ๊กซีสาขาลำพูนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยอดหนี้ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน ครับ
แล้วรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับบัตรมีไหม
รายละเอียดข้อมูลหมายเลขบัตรใช่ไหมครับ
ครับผมก็สมัครวันที่เท่าไหร่สมัครที่ไหนเราทราบไหม
ยี่สิบห้าพฤษภาสองห้าหกเจ็ดครับสมัครที่เออบิ๊กซีสาขาลำพูนครับ
ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ด บิ๊กซีลำพูนนะครับ
ใช่ครับเขาถึงบอกว่าเนี่ยจะให้ต่อคุยกับคุณตำรวจที่สภ.ลำที่ลำพูนใช่ไหมครับที่คุณตำรวจที่ใช่ที่ลำพูนใช่ถูกไหมครับ
ครับผมร้อยตำรวจโท อนุชิตกิติรัตน์รองสารวัตรสืบสวนรับเรื่องแจ้งความที่สภ.ลำพูนครับ
ครับผม คือผมร้อนใจมากเลยครับคุณตำรวจเพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนไปเปิดนะครับแล้วผมไม่ต้องรับผิดชอบนี้ก้อนนี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้ว เดี๋ยวแจ้งเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะทำการลงพื้นที่ตรวจสอบให้เดี๋ยวผมจะทำการลงบันทึกประจำวันให้ก่อนในส่วนของการกดเงินเนี่ยเขากดเงินไปวันที่เท่าไหร่เราทราบไหม
ผมไม่ทราบเลยครับว่าเขากดเงินไปที่เท่าไหร่เขาแค่บอกว่ามันไปเปิดบัตรวันที่เนี้ยครับที่เขาแจ้งมา
ครับผมมาเดี๋ยวขอทราบชื่อนามสกุลคุณด้วยครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนาทีเอกวิจิตรครับ
นะพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสี่สิบห้าครับ
อายุสี่สิบห้าปีมีแอปพลิเคชันไลน์ไหมผมจะใช้ไลน์ของสภ.ลำพูนเพิ่มเพื่อนไปเพื่อที่จะบันทึกภาพผู้เสียหายที่ติดต่อมาแจ้งความนะครับ
อ๋อต้องมีไลน์ด้วยเหรอ
ใช่ครับจำเป็นจะต้องบันทึกภาพ video conference นะครับ เพื่อเปรียบเทียบรูปพรรณสันฐาน
อ๋อ
คนที่ติดต่อมาแจ้งความนะครับกับรูปภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ได้เลยไอ้ add ไลน์ผมก็ add ไม่เป็นซะด้วยสิปกติเขาใช้เบอร์เบอร์ที่โทรหาผมเนี่ยแล้วเขาก็ add มา คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเนี่ยเพิ่มเพื่อนไลน์ของสภ.เมืองลำพูนเข้ามาครับ
ครับผม
ไลน์ ไอ ดี ครับ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ไลน์ ไอ ดี คือ
ครับค้นหา
คือกดกดกดตรงไหนอะครับ
กดเข้าไปที่ไลน์แล้วทีนี้กดเพิ่มเพื่อนเนี่ยครับ
กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็
อ่า ค้นหาครับ
ค้นหา
ใช่ครับทีนี้จุดเขียวๆเนี่ยจะอยู่ฝั่งภาษาอังกฤษที่เขียนว่า ไอ ดี ถูกต้องไหมให้คุณกรอกตัวเลขลงไปเลยครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ใส่ตัวเลขลงไปเลยใช่ไหมครับ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งครับใส่ลงไป
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
ห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ต่อกันจากหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนั่นหรอครับ
ครับ ครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ใส่จุดก่อนครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอลบก่อน
ใส่เครื่อง
หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วต้องมีจุดก่อนเหรอครับ
ครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็จุดครับ
ครับผม
แล้วก็ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
แล้วก็ ห้าหนึ่ง ศูนย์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 สามตัวถูกไหมครับ
ครับครับผมกดค้นหาครับเจอไหมครับสภ.เมืองลำพูนค้นหาด้วย ไอ ดีนะครับ คือจุดเกิดเหตุนี้จะอยู่ฝั่งไอดีฝั่งซ้ายมือสุดไหม
ครับผม อ๋ออันเดี๋ยวนะครับ แล้วอันนี้คือผมต้องคุยวิดีโอคอลกับคุณตำรวจเหรอครับ
ก็คือจะทำการบันทึกภาพผู้เสียหายที่ติดต่อมาแจ้งความนะครับยืนยันตัวตนว่าเป็นคุณนาทีเอกวิจิตรจริงๆที่ติดต่อมาแจ้งความนะครับนะ
ครับผม
อืมกดเพิ่มเพื่อนมาหรือยังครับ
เอ๊ะกดแล้วทำไมมันไม่ได้มันบอกว่าเพื่อ
อ่าเดี๋ยวดูไลน์ไอดีของคุณครับ ไลน์ไอดีของคุณไลน์ไอดีอะไร
ผมไม่ทราบผมใช้ผมใช้แต่เบอร์นะครับปกติคนก็ก็ add เบอร์ผมเนี่ยก็เบอร์ที่โทรมาเนี่ยครับ
ทำการค้นหาไม่พบการค้นหานะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูไอดีด้วยครับ
กดเข้าไปดู ไอ ดี คืออะไรครับ
โปรไฟล์ครับแล้วดูว่าคุณได้ตั้งค่าไอดีไว้ไหม
โปรไฟล์โปรไฟล์คืออะไรยังบอกโอ้ยพูดภาษาอังกฤษผมไม่รู้เรื่องคุณตำรวจ
อ่ะกดย้อนกลับก่อนกดย้อนกลับมาที่หน้าหลักก่อน
กดย้อนกลับหน้าหลัก
อ่าไปที่หน้าหลักแล้วทีนี้กดเครื่องหมายฟันเฟืองหรือว่าเครื่องหมายการตั้งค่าครับขวามือด้านบนสุดครับเห็นไหมที่มันเป็นแฉกๆอ่ะเป็นเครื่องหมายตั้งค่าสัมผัสเป็นหนึ่งครั้งครับ
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมขอหาก่อนโอ้ยงงไปหมด จะใช้ก็ไม่ค่อยเป็นอยู่ด้วย
อ่าตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักหรือยัง
หน้าหลักหน้าหลักคืออะไรหน้าหลัก
มุมซ้ายคือด้านล่างสุดของหน้าหลักแรกหน้าแรกของไลน์อ่ะคุณเห็นไหม
หน้าแรก
อ่าอยู่มุมซ้ายมือด้านล่างสุดที่เขียนว่าหน้าหลักอ่ะหรือว่าหน้าแรกอ่ะ เห็นไหม
โอ้ยทำไมมันยุ่งยากอย่างงี้เนี่ย ผมไปหาคุณตำรวจที่ ที่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมอยู่ที่สภ.เมืองลำพูนนะคือตอนนี้กดไปที่คำว่าหน้าหลักหรือยังหรือว่าออกมาจากไอในส่วนหน้าจอของเพื่อนๆหรือยังออกมายัง
คุณตำรวจมี
ออกมาหรือยังครับ
มี มี ผมใช้ไม่เป็นเลยไอ้โทรศัพท์บ้าเนี่ยมันใช้ยากใช้เย็นยังเลยไอ้เทคโนโลยีเนี่ยผมไปหาผมไปผมไปแจ้งความที่
อ่า เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใจเย็นก่อนเดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยวตอนนี้โทรศัพท์มันขึ้นว่าอะไรบ้างหน้าจอของคุณเนี่ยมันขึ้นอะไรบ้าง
สภอได้ไหม มันมีแต่หน้าไลน์ที่ผมคุยกับลูกกับเมียเนี่ย
ก็ใช่ก็นะที่คุยกับลูกยังไงมุมขวามือได้สุดอะแบตเตอรี่เห็นไหม
ขวามือบนสุดตรงแบตเตอรี่
อ่า ตรงแบตเตอรี่อ่ะจะมีค่าเห็นไหม
ตั้งตั้งที่เป็นรูปอะไรนะ
เป็นรูปตั้งค่านั่นแหละ รูปเฟืองอ่ะ
อ่ะกดเข้าไปแล้ว
ใช่สัมผัสเป็นหนึ่งครั้งครับ
ฮัลโหลอะไรนะ
แล้วทีนี้กดตรงคำว่าโปรไฟล์ครับกดตรงคำว่าโปรไฟล์
โปรไฟล์
เห็นไหม อ่าสัมผัสไปหนึ่งครั้ง
อ่ะกดละเออ
อ่าและทีนี้เลื่อนเลื่อนมาครับดูเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สมัครครับใช้เบอร์ไหนสมัครมันขึ้นเบอร์อะไร
เอ้า
เบอร์ตรงหมายเลขโทรศัพท์อะที่เขียนว่าหมายเลขโทรศัพท์อะข้างล่างคำว่าชื่ออะ
ศูนย์ เบอร์มันชื่อศูนย์เบอร์เบอร์ใช่ไหม
สักครู่นะสี่ห้าหนึ่งสองนะ
ใช่ครับ
แล้วตรงคำว่า ไอ ดี ล่ะมันขึ้นอะไร
มันตัวภาษาอังกฤษอะมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษอะผมก็อ่านไม่รู้เรื่องซะด้วยสิ
ฮะ อ่าเดี๋ยวสะกดทีละตัวนะตัวภาษาอังกฤษขึ้นอะไร
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกคุณตำรวจ
อ่าภาษาอังกฤษไม่ออกอีกงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้คุณเนี่ยกดไปค้นหาโดยใช้เบอร์โทรศัพท์นะเดี๋ยวกดกากบาทออกก่อนแล้วกดไปตรงเพื่อนๆนะ
กดกากบาท
อ่าใช่ใช่เห็นไหมเครื่องหมายกากบาทอยู่มุมขวาแต่ทีนี้กดเครื่องหมายบวกข้างๆฟันเฟืองอ่ะเห็นไหมมุมขวามือด้านบนสุดข้างๆกันอ่ะเห็นไหม
เครื่องเครื่องหมายอะไรนะครับ
เห็นไหมครับตอนนี้ กดตรงเพื่อนๆครับกดเข้าไปตรงเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยแล้วทีนี้กดคำว่าค้นหา
ค้นห้า
ใช่ใช่เห็นหรือยัง
เห็นเห็นเห็นแล้วครับ
ทีนี้อ่าตรงทีนี้ตรงกลางหน้าจอด้านบนสุดเนี่ยมันจะเขียนคำว่าค้นหาเพื่อนถูกต้องไหม
ค้นห้าเพื่อน
คือตอนนี้มันจะมีจุดเขียวๆอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ตรงคำว่าหมายเลขโทรศัพท์
สัมผัส
สัมผัสไปตรงหมายเลขโทรศัพท์
สัมผัสตรงไปตรงตรงหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ที่เขียนว่าหมายเลขโทรศัพท์อ่ะจุดเขียวอยู่ในให้จุดเขียวอยู่ในวงกลมของคำว่าหมายเลขโทรศัพท์นะ
โอ้ย
สัมผัสมา
ทำไมมันยากเย็นจังงี้วะ
มันไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกคุณค้นหาเพื่อนคุณยังค้นหาไม่เป็นเลย
ก็ผมไม่เคยใช้โทรศัพท์บอกคุณตำ
จะยากเย็นตรงไหนคำว่าหมายเลขโทรศัพท์อ่ะ
ผมไม่เคยใช้ไอ้โทรศัพท์แบบนี้คุณตำรวจผมก็โทรแล้วก็รับสายแบบเนี้ย
อ่า ฟังฟังฟัง อ่าตอนนี้ก็คือจุดเขียวอยู่ตรงคำว่า ไอ ดี ถูกต้องไหมตอนนี้
คุณตำรวจเอาอย่างนี้
ใช่ไหม
ผมร้อนใจผมไปผมมีเวลากี่วัน ถ้า
มึงไม่ต้องเสแสร้งมากเลยควายร้อนใจพ่อมึงไงเหี้ย
<laughs> ถ่วงเวลานะครับจะได้ไป ใช้เวลากับคนอื่นได้น้อยลงนะครับ